สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะจ๊ะเข้าสู่การอ่านดวงพยากรณ์ความรักนะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คนโสดกันก่อนเลย คนโสดสถานการณ์ความรักในอดีตที่เราไม่ได้เจอกันเกือบ2เดือนเนี่ยคุณไปเจออะไรมาบ้าง ช่วงนี้ดูรู้สึกว่าในอดีตของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาหรือความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะ เหมือนกับคุณค่อนข้างจะชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าอะไรตัดได้ก็ตัดอะไรที่มันไม่ใช่ก็คือพอนะคะแล้วก็ในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาคุยเหมือนแต่มันไม่ได้คบกันเนี่ยมันมี limit ของมันเรียบร้อยแล้วคุณได้ให้ deadline ของเขาเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ Devil อะค่ะดูเหมือนว่าแต่ก่อนหน้าเนี่ยตัวคุณน่ะ เหมือนจะตัดแต่เขาก็ไม่ยอมไปแต่หลังจากที่คุณตัดรอบเนี้ยหรือคุณพร้อมที่จะหายไปเนี่ยเขากลับไม่ตามคุณเหมือนเมื่อก่อนละมันกลายเป็นว่าสถานการณ์ในอดีตเนี่ยจากการที่เคยมีคนคุยจากการที่คบหาดูใจกับใครอยู่หรือว่าศึกษาดูใจกับใครอยู่เนี่ยมันเหมือนมันไม่ค่อย work แล้วตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะดูรู้สึกว่าพอกับความสัมพันธ์ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าหัวก็จะปวดด้วยแหละแล้วก็งานก็ค่อนข้างจะรุมคุณในช่วงเวลานี้มีความเครียดหลายๆด้านก็เลยแบบว่าปรับโฟกัสใหม่คือลดในเรื่องของความรู้สึกความรักลงกลายไปสนใจเรื่องงานมากขึ้นกับเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือ คุยบ้างไม่คุยบ้างมีคนทักมาก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างคุณกลายเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่ได้โหยหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงเวลานี้สักเท่าไหร่นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภในอดีต ขอดูหน่อยซิคนโสดชาวราศีพฤษภแล้วในเดือนพฤศจิกาเนี่ยมีโอกาสได้เจอความรักใหม่ๆเข้ามาบ้างไหม สถานการณ์ในเดือนเนี้ยจะมีโอกาสได้เจอความรักใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมจ๊ะ เดือนพฤศจิกานะมันเหมือนว่าจะได้เจอคนที่อายุมากกว่าเข้ามาสนอกสนใจคุณนะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์มันเป็นไพ่ The Hermit ค่ะมันมีการได้ศึกษาดูใจกับใครนี่แหละแต่ตัวคุณก็ยังค่อนข้างที่จะยังมีกำแพงหรือยังแบบไม่แน่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาก็เลยยังอยู่แบบรูปแบบแบบให้เขาเป็นแบบเพื่อนหรือแบบรูปแบบเป็นแบบ คนรู้จักไปก่อนหรือไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแบบชู้สาวเท่าไหร่นักก็เลยให้แบบเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นคนคุยที่อยู่ในรูปแบบของการเชิงพี่น้องช่วยเหลือกันนะเนี่ยปรึกษาความสัมพันธ์กันไปก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าอยากจะเป็นแบบแฟนกันหรือแบบว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ระยะยาวกันในตอนนี้สักเท่าไหร่ด้วยความที่ตัวคุณค่อนข้างที่จะดูยังกลัวๆอยู่นะกับเรื่องของความรักที่เข้ามาแล้วก็ยังกลัวๆกับยังมีความรู้สึกกับความสัมพันธ์เก่าๆที่ยังไม่ได้เคลียร์หรืออารมณ์เหมือนประมาณว่าฝังใจกับความรู้สึกเก่าๆอะ ว่าคบกับคนคนนี้แล้วมันจะเป็นเหมือนคนนั้นหรือเปล่ามันจะมีปัญหากันเหมือนที่เคยเป็นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณเลยกลายเป็นคนที่มีกำแพงในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ค่อนข้างจะตั้ง อะไรหลายๆอย่างในตัวเองสูงมันเหมือนในอดีตคุณผิดหวังกับความสัมพันธ์มามากค่ะคุณก็เลยยังไม่กล้าที่จะชัดเจนว่าคนที่เข้ามาในช่วงเนี้ยมันดีหรือเปล่าคุณเป็นไพ่10ดาบที่สูญเสียกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาว่ากลัวโดนทำร้ายจิตใจหรือว่ากลัวที่มันจะไม่ได้ไปต่อแล้วทำให้คุณเฟลคุณก็เลยไม่อยากจะคาดหวังกับความสัมพันธ์นักเท่าไหร่นักคุณเลยปรับไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานซะส่วนใหญ่ ขอดูหน่อยว่าบทสรุปในเรื่องของความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อ บทสรุปในเรื่องของความสัมพันธ์ในเนี้ยมันจะเป็นอย่างไรต่อ แน่นอนแหละคุณได้ไพ่พลังงานของเพชรของเด็กถือเหรียญนะคะ พอมองถึงไพ่ของเด็กถือเหรียญเนี่ย เราจะมองถึงไพ่พลังงานของเด็กถือไม้เท้าด้วย สถานการณ์ความสัมพันธ์คือมันเหมือนว่าคุณค่อนข้างจะช่างคิดช่างเลือกขึ้น แล้วก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็มีคนเข้ามานะ อายุมากกว่าเข้ามาหาคุณสนใจคุณ แต่ตัวคุณก็ยังไม่ได้มีความที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณเป็นไพ่พลังงานของ9ถ้วยค่ะ อยู่ในรูปแบบของการที่อยู่นิ่งๆ มีคนเข้ามาจีบก็คือคุยเล่นคุยหัวไป แต่ก็ยังไม่ได้คิดที่อยากจะแบบจริงจังกับใคร หรืออยากจะพัฒนาหรือสนใจใครเป็นพิเศษในช่วงนี้ อยากจะโฟกัสกับการทำงาน อยากจะโฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองก่อนในช่วงเวลานี้ เนื่องจากในอดีตที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะเจอความสัมพันธ์ที่มันย่ำแย่ แล้วก็เจอความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดพออยู่แล้ว ก็เลยอยากจะอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นอะไรนะ แต่ลองเปิดใจดูกับคนใหม่ๆที่เข้ามาดูที่เป็นอายุมากกว่านะคะ ห่างคุณประมาณ 2-3 ปีนะคะ ลองเปิดใจดูอาจจะได้พบเจอในจากการเดินทางไกลหรือสื่อโซเชียลมีเดียนำพามานะคะ ลองเปิดใจคุยกันดูอารมณ์เหมือนประมาณว่า keep contact เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะ แต่ว่าก็อย่าปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วกันในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ขอดูหน่อยว่าไพ่พลังงานของ คุณเนี่ยมีอะไร ที่อยากจะบอกคุณบ้างค่ะ ไพ่พลังงานของตัว Spirit Animal Card เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ในช่วงนี้ เร็วๆนี้คุณจะได้มองเห็นอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ สิ่งที่มันเรียกว่าความสัมพันธ์ดีๆก็จะมีเข้ามาคนที่มันใช่ก็จะมา จะทำให้คุณชัดเจนเห็นคนที่แบบว่าเขาอยากจะจีบคุณจริงเขาชอบคุณจริงอะมากขึ้น ความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นรูปแบบของการที่เรื่องของการที่ต้องมีการแบบ เขาเรียกไงหยอกล้อหรือว่ามีการรีแลกซ์บ้างไม่ใช่แบบคนที่เข้ามาคุณก็แบบตั้งกำแพงสูง ลองปล่อยวางในจุดนั้นลง แล้วก็ลองเปิดใจศึกษาดูใจกับเขาดู มันน่าจะเป็นแผนที่ดีในเรื่องของการได้พบปะคนใหม่ๆ แล้วก็นอกจากจะได้ในเรื่องของมิตรภาพดีๆ แล้วอาจจะได้เรื่องของ contact ดีๆ แล้วก็ mindset ใหม่ๆ เรื่องของไอเดียใหม่ๆ เรื่องของการวางแผนชีวิตที่ดีเข้ามาด้วย คือเราไม่อยากจะให้แบบว่าคนมองในเรื่องของความรักอย่างเดียว คือคนที่เข้ามาเราอาจจะ keep contact เขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน หรืออาจจะเป็นแบบเขาเรียกไงคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูกันมากกว่า ถ้าสมมติว่าตัวคุณยังไม่มีอารมณ์ในเวทีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อย่าเพิ่งไปแบบปิดโอกาสอย่างนั้น คือปล่อยเอามาแบบเป็นคอนเทนต์ที่ดี เอามาเป็นเพื่อนที่ดี เอามาเป็นคอนแทคที่ดี น่าจะเป็นอะไรที่โอเค ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ขอดูหน่อยว่าไพ่พลังงานของตัว ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างนะ เขาอาจจะอยู่ในชาวราศี มังกรคนธาตุดินนะคะ Virgo คนราศีกันย์ธาตุดินเหมือนกัน Scorpio ค่ะราศีพิจิกค่ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีดังต่อไปนี้ ราศี มังกร ราศีกันย์และราศีพิจิกนะคะ สามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ไปกันต่อในเรื่องของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ในอดีตความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ในอดีตเป็นอย่างไรบ้าง เจ็ดไม้เท้า ดูรู้สึกเหมือนความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ย มันเหมือนแบบคนคุยของคุณหรือตัวคุณค่อนข้างจะดู เหมือนไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าภาระงานก็เยอะ เรื่องหลายๆอย่างของตัวเองที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวก็เยอะ แต่ก็มีการติดต่อกันอยู่บ้างค่ะ ไม่ได้หายกันไปแบบ 100% ขนาดนั้น แค่ไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ในอดีตค่อนข้างจะดูรู้สึกเหมือนแบบ มันก็มีความนอยๆ มันก็มีความเฟลๆนะ แต่ก็ดูมีความเข้าใจกันอยู่ The Fool ด้วยความที่ทั้งสองฝ่ายอาจจะยังแบบไม่ได้ยึดติดกันมาก หรือแบบว่าไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบมีความแบบ empathy ที่ดีต่อกัน ไม่ได้มีความแบบ เขาเรียกว่าลึกซึ้งมากเท่าไหร่นะ ก็เลยยังไม่ได้มีการคาดหวังในความสัมพันธ์เท่าไหร่นัก บางท่านเป็นรักทางไกล บางท่านเป็นแบบ long distance ก็อยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างคุยกันแบบในเวลาที่ว่าง แต่ไม่ได้คุยกันแบบสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวคุณก็มีความรู้สึกอยากจะแบบ อยากจะพอนะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังไปได้ต่อ ก็ยังมีความแบบ เขาเรียกยังไงดีล่ะ ยังอารมณ์เหมือนประมาณว่า ก็โอเคแหละ แต่ก็อยากจะดูๆไปก่อน ยังไม่รีบร้อนที่จะแบบ ตัดสินใจด่วนสรุปว่าคนคนนี้ ไม่ไปต่อดีกว่า ก็คือยังแบบเปิดใจยังคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังศึกษากันอยู่เนาะ แต่แค่ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยได้สม่ำเสมอเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นแหละ ขอดูหน่อยซิว่า แล้วในช่วงนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรต่อคะในช่วงเดือนพฤศจิกา ด้วยความที่มันเป็นไพ่ของ Queen of Wands แน่นอนแหละความสัมพันธ์ในเดือนเนี้ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้น The Emperor นะคะ บางท่านอาจจะมีความใจร้อน อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะพูดคุยถึงแบบข้อสรุปว่าจะเอาไงต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่เดทขึ้นน่ะ บอกว่าประมาณว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปหรืออย่าเพิ่งแบบไปมัดมือชกเขาเลย ให้ศึกษาดูใจกับเขาไปอีกสักระยะหนึ่ง ด้วยความที่ตัวเขาอาจจะยังไม่มั่นใจในการที่จะมีความสัมพันธ์ที่แบบระยะยาวหรือแบบว่าในเรื่องของเวลาที่เขายังไม่ค่อยมีให้อาจจะทำให้มันทำให้ความสัมพันธ์ถ้าพัฒนาไปในตอนนี้อาจจะมีอารมณ์เฟลหรืออารมณ์นอยก็ได้ แต่ในอนาคตเนี่ยมองดูแล้วว่ามันมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์แต่มันช้า ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเดือนเนี้ยมันจะเป็นเดือนที่จะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างจะสูงความสัมพันธ์มันก็เหมือนเดิมอะค่ะมันเป็นแบบ routine มันก็มีความสม่ำเสมอมากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สถานะที่ชัดเจนในทางกลับกันอาจจะเป็นตัวคุณที่รู้สึกว่าอยากจะพอในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้นะคะอยากจะเดินหน้าต่อไปแต่ว่าก็ยังดูอีกใจนึงก็ยังมีความโลเลอยู่แต่แนะนำว่า มันไปได้แหละในความสัมพันธ์แหละแต่ว่าอาจจะเป็นตัวเรานี่แหละที่ยังแบบรู้สึกว่าอยากจะพอมากกว่าเพราะฉะนั้น ลองดูอีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าก็มีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ศึกษาดูใจก็ลองเอาเป็น choice ดูก็ได้นะคะถ้าตัวคุณยังรู้สึกว่ายังไม่อยากเลือกใครเป็นพิเศษก็ลองหยิบ choice ลองหยิบอะไรเข้ามาดูก็ได้ ลองดูซิว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนนี้กับคนเนี้ยอันไหนมันดีกว่ากันถ้ามันอันไหนมัน work ก็ไปเลยได้เช่นกันเราไม่ได้ยุในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือว่าคบซ้อนนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าตัวเราอะยังเป็นรูปแบบของความสัมพันธ์ที่เรายังเป็นคนเลือกได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาก็ลองเปิดใจแล้วก็ลองศึกษาดูใจเขาดู ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ย บทสรุปเป็นยังไงบทสรุปในความสัมพันธ์แล้วว่ามันก็ไปต่อของความสัมพันธ์นี้แหละมันไม่ได้มีอะไรที่ ดูหวือหวาแต่มันก็จะมีความชัดเจนแต่ว่าในทางกลับกันก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีตัวเลือกเข้ามาเยอะขึ้นอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะแต่มองดูแล้วว่าให้ลองศึกษาดูใจกับคนใหม่ๆด้วยไม่ใช่ว่าคนนี้ไม่ดีนะแต่ว่าเรามองว่าตัวคุณก็อาจจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าต้องการความชัดเจนแล้วก็ไม่อยากจะเสียเวลากับความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค ก็ลองศึกษาดูใจลองเปิดใจให้คนใหม่ๆเข้ามาบ้างด้วยก็ดีแต่ว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ยเรามองว่ามันก็จะเกิด empathy ที่ดีแหละแต่มันช้ามันไม่ได้พัฒนาเร็วขนาดนั้นแค่มันก็คุยกันสม่ำเสมอมากขึ้นแต่แค่ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปในรูปแบบของการที่ ไม่ได้หวานไม่ได้หอมไม่ได้หวือหวา อยู่รูปแบบว่าเนิบๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปถามแบบ routine มันดูแบบว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรที่น่าดึงดูดแต่ว่ามันก็จะมีความมั่นคงของมันแต่อาจจะเป็นตัวเราที่รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะแบบได้ commitment เมื่อไหร่จะได้แบบระยะยาวสักทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าเพราะฉะนั้นให้หาถ้ามันมี choice ใหม่ๆเข้ามาก็ลอง ศึกษาอีก choice หนึ่งดูแล้วก็ดูกับเขาดูถ้าคนไหนชัดเจนก็เลือกคนนั้นนะคะ ไม่ผิดนะคะที่เราจะเป็นคนที่มีตัวเลือกได้เพราะว่าเราไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ไปในรูปแบบของการเป็นแฟนกันแล้วอะถ้าเป็นแฟนกันแล้วแล้วมีคนเข้ามาอันนี้จะบอกว่าหยุดนะคะก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่คุณยังเป็นรูปแบบของคนคุยอยู่อะเพราะฉะนั้นถ้ามี choice เข้ามาคุณก็เปิดใจดู choice คนใหม่ๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นแบบเอามาเปรียบเทียบกันเพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องหาคนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วอะ ขอดูหน่อยซิว่า บทสรุปจากหน้าไพ่เนี่ยไพ่พลังงานของตัว Animal Spirit Card เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Animal Spirit Card เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ช่วงเวลาเนี้ยจะได้พบเจออะไรบางอย่างที่มันมีความชัดเจนมากขึ้น สิ่งต่างๆ หรือแม้แต่ในเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่า ไม่มีความชัดเจน มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นมา คุณจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่าง ทำให้คุณตัดสินใจในความสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้น ช่วงนี้คุณจะต้องเป็นคนที่เข้มแข็งนะครับ แล้วก็พยายามใจเย็นๆ ทำอะไรด้วยความสุขุม อย่าใช้อารมณ์มากเกินไป แล้วทุกอย่างมันจะเข้า ขั้นที่ดี ความสโลไลฟ์แล้วก็พักผ่อนบ้าง หรือว่าอารมณ์เหมือนประมาณว่า อะไรที่มันปล่อยวางได้ก็ปล่อย อะไรที่มันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าไปคิดเยอะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปคิดเยอะ ก็ ตัดเรื่องราวที่มันคิดมากเกินไปโดยความจำเป็นออกไปบ้างก็ได้ ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจเอาในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันหนักเกินไปแล้ว มันรู้สึกอึดอัดแล้ว คุณก็พอก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปยื้อไว้ก็ได้นะคะ เดินออกมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็พยายามลองเปิดใจดูนะคะ ไม่ผิดที่คุณจะแบบมีคนคุยมากกว่า1คนนะคะ ไม่ได้เรียกว่าความเจ้าชู้ค่ะ เราเรียกว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะถ้าอีกคนนึงเขาไม่มีความชัดเจนเราก็ไม่ต้องรอค่ะ ไปเลย ขอดูหน่อยสิว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาเนี่ย แล้วคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาราศีเกิดเขาได้ที่ description นะ ชาวราศีที่มีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้คือราศีธนูค่ะ Sagittarius Leo คนราศีสิงห์ Capricorn ค่ะ คนราศีกรกฎค่ะ ธาตุน้ำกรกฎ ธาตุไฟสิงห์และ ธนูนะฮะ สามารถเช็คได้ที่ description ด้านล่างเลย ไปกันต่อ สำหรับไพ่พลังงานของ คนมีคู่ เหตุการณ์คนมีคู่ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะ ความรักความสัมพันธ์ของคนราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรกันเนี่ย ดูรู้สึกว่าในอดีตเนี่ยเหมือนแบบ มีปัญหาไม่เข้าใจกันค่อนข้างที่จะเยอะ ต่างฝ่ายต่างแบบเขาเรียกยังไงดีล่ะ เชื่อมั่นในเรื่องราวของเหตุผลตัวเองนะคะ อีกคนนึงเป็นควีนถ้วยใช้ความรู้สึกนำ อีกคนนึงเขาใช้เหตุผลตาม มันเลยทำให้ ความคิดความอ่านความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ย มันไม่ได้ไปทางเดียวกันเท่าไหร่นัก มีความน้อยอกน้อยใจ มีความไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยครั้งนะคะ แต่ดูรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็มีการแบบเขาเรียกไงน่ะ ปรับความเข้าใจกันหลายครั้งแล้วแหละค่ะ แต่ก็ดูมันก็ยังไม่มีความลงตัวเท่าไหร่นักKing of Cup เนี่ยมันดูรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันมี เรื่องราวที่เรียกว่า mindset ที่ไม่ตรงกัน มันก็เลยมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นแหละ ในอดีต ด้วยความที่ดาวอังคารช่วงนี้ก็เดินวิปริตอยู่ในราศีพฤษภด้วยแหละเนาะ มันก็เลยจะมีปัญหานิดนึงในเรื่องของความรักด้วยแหละ โดยเฉพาะใครที่คบกับคนธาตุน้ำช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะเรื่องของอารมณ์อ่ะ เพราะว่าช่วงนี้คนธาตุน้ำอย่างกรกฎพิจิกมีนก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่เซนซิทีฟอะไรได้ง่ายอยู่แล้วอ่ะ โดยเฉพาะชาวราศีพิจิกอะช่วงนี้ ขอดูหน่อยสิว่าแล้วในเดือนนี้ความรักมันจะดีขึ้นไหม แน่นอนแหละไพ่มันขึ้น The Strength อ่ะมันก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแหละ แต่ก็ต้องมีความแบบเปิดใจรับฟังความคิดเห็นอีกฝ่ายบ้าง บางครั้งนะคะ การที่เราเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหากันได้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องมีความใจเย็นเนาะ ทำอะไรก็ต้องมีความใจเย็น ทำอะไรก็ต้องมีความแบบ ค่อยๆพิถีพิถันประนีประนอมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไพ่พลังงานของ Queen of Wands เลยบอกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะในการที่ ความสัมพันธ์ได้คนที่มันมีปัญหากันก็จะได้ปรับความเข้าใจกันแหละ แต่แค่อยากให้คุณใจเย็นนิดนึง ไพ่พลังงานของ The Moon ช่วงนี้มันมีใครบางคนในที่เนี้ยคิดเยอะในความสัมพันธ์หรืออาจจะมีความคิดมาก อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ที่มีความน้อยอกน้อยใจค่อนข้างที่จะสูง แต่แนะนำว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นักหรอก แค่ต้องปรับเรื่องอารมณ์ก็สามารถปรับจูนเข้าหากันได้ ใครที่มีปัญหากันก็จะได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกัน คนที่มีทะเลาะกันบ้างหรือหายกันไปก็จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หรือทะเลาะหรือเลิกลากันไป หรือกำลังรอคอยความรักเก่าๆเนี่ย ก็มีโอกาสได้กลับเข้ามาคุยกันได้พัฒนาความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แต่จะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ สังเกตว่าเราจะเห็นไพ่อัศวินไม้ อาจจะเห็นไพ่อัศวินถือดาบ ถือเบ็ดเนี่ยแหละ มันคือดาบ หมอเมดเขาวาดมาแบบนี้ นั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่า ความคิดความอ่านช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์เข้ามา เพราะฉะนั้นทำอะไรในช่วงนี้ก็ต้องมีความใจเย็นๆเนาะ ขอดูบทสรุปหน่อย บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างไรต่อจ๊ะ บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างไรต่อ ไพ่พลังงานของตัว Queen ผู้ผิด ไพ่4เหรียญ ไพ่8เหรียญ ช่วงนี้จะได้มีการแบบเขาเรียกว่าบทสรุปเนี่ย ความสัมพันธ์หรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันจะประติดประต่อกันมากขึ้น มันจะมีการเข้าใจกันมากขึ้น เหตุการณ์ความรักที่ก่อนหน้านี้หึงหวงกันมาก หรือไม่ค่อยเข้าใจกัน ก็จะมีการปรับความเข้าใจกัน แต่ว่าระมัดระวังเรื่องของความใจร้อน ความขี้ระแวงหน่อย มันอาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นได้ คุณอาจจะคิดไปเอง หรือเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใจเย็นๆ ไพ่ Justice เขาเลยบอกว่าทำอะไรคุยอะไรกันช่วงนี้มันจะได้มีการปรับความเข้าใจกันหาข้อสรุปในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะเอาไงต่อ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ เพราะฉะนั้นไพ่จากไพ่3กองที่เปิดมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องอารมณ์ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆในเรื่องของการคิดหรือการพูดดีๆในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังตัวดีๆ ขอดูหน่อยสิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ย ไพ่พลังงานของตัว Spirit Animal Card เนี่ยอยากบอกอะไรกับคุณ Spirit Animal Card อยากพูดอะไรกับคุณคะในช่วงนี้ ขอไพ่หน่อยเร็ว Spirit Animal Card อยากจะบอกอะไรกับคุณ ช่วงนี้เขาบอกว่าทุกอย่างอ่ะมันแบบว่า be at home อะค่ะ อารมณ์เหมือนประมาณว่าพยายามทำบ้านให้เป็นบ้าน ปัญหาความสัมพันธ์ที่มันทะเลาะกัน หรือสิ่งต่างๆที่มันไม่โอเค พยายามพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ความไม่เข้าใจกันมันจะจบได้ด้วยการที่ พูดคุยและหาข้อสรุป ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องมีความ take action หรือว่าเข้าหากันค่อนข้างจะสูง ใช้เหตุผลปรับจูนเข้าหากัน แล้วมันจะกลายเป็นพลังงานที่ดี คุณสองคนจะกลับมาคบกัน และคุณสองคนจะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของอารมณ์ และสิ่งที่ควรจะทำก็คือเรื่องของการพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล และพยายาม มองย้อนกลับไปดูซิว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ไขมันอย่างไรดี ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ เขาอยู่ในชาวราศี พิจิก ลิบาราศีตุล ชาวราศีกุม Aquarius ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีดังต่อไปนี้แหละค่ะ ราศีกุม ราศีตุล และราศีพิจิกนะคะ สามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description นะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ในวันนี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะ มันเป็นดวงโดยรวม มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกัน อะไรที่ดีก็เอาไป อะไรที่มันไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า